สวัสดีครับ พบกันที่สวนเกษตรสองพี่น้อง ท่าวุ้งลพบุรี ครับ เป็นระยะเวลา 2 ปีเศษนะครับที่ ได้พัฒนาที่ดินแห่งนี้ขึ้นมาเป็นสวนเกษตรแบบผสมผสาน ทั้งปลูกพืชทั้งเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลานะครับ จะเห็นว่ามี แหล่งน้ำซึ่งได้สูบน้ำจากแม่น้ำลพบุรี
ต้องซูม
ด้านหน้า
ปลานิล
เอามาหล่อเลี้ยงนะครับทั้งพืชและสัตว์นะครับก็ทำให้ มีความชุ่มชื่นนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ สวนเกษตรอื่นๆเนี่ยปัจจุบัน แห้งแล้งมากนะครับจน พืชหลายๆชนิดโดยเฉพาะต้นกล้วยเนี่ยก็ห่อเหี่ยวแล้วก็ไม่แตกหน่อไม่ขยายพันธุ์แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ที่สวนเรา กล้วยยังงอกงามแตกหน่อขยายกอมากมายออกเครืออย่างต่อเนื่อง
ดูฝูงปลาในบ่อ
ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตขายได้เป็นระยะระยะ นะครับจะสัปดาห์ครั้งหรือ2สัปดาห์ครั้งเราก็จะมี
พายุมาแล้วครับ
เครือกล้วยทยอยออกมาแล้วก็ พร้อมจำหน่ายอย่างต่อเนื่องนะครับ
ขึ้นหลายตัวแล้ว
ส่วนสำหรับ ปลานะครับปลาที่เลี้ยงในบ่อแล้วก็เลี้ยงในคันล่องนะครับก็ เป็นปลาที่เรา นำพันธุ์มาจากธรรมชาติเขาก็จะเติบโตแล้วก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุดนะครับโดยเฉพาะปลานิลเนี่ยเรานำพันธุ์ปลาธรรมชาติมาปล่อย ฉะนั้นเขาจะมีวาระมีรอบการวางไข่ อยู่อย่างต่อเนื่อง จะไม่เหมือนกับ ผู้ที่เลี้ยงปลาอาชีพเขาจะใช้ปลาที่เป็นหมัน เอามาเลี้ยงเพื่อให้ มีความเติบโตเต็มที่แล้วก็ได้ตัวขนาดไซส์ที่ใหญ่ เพราะว่าเขาจะไม่วางไข่เขาจะไม่ออกไข่เขาเติบโตด้วย รูปร่างร่างกาย
ปลาดุก
ตัวปลาอย่างเดียว นะครับอันนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ของเรานี่ก็คือเลี้ยงธรรมชาติออกไข่วางไข่ตามวาระ จะเห็นว่าณวันนี้เนี่ยเราก็มีฝูงปลานิลมีลูกปลานิลอยู่ ค่อนข้างจำนวนมากนะครับอันนี้ในภาพรวมก็ สวนกล้วยเติบโตมากมาย